สวัสดีค่ะ ชาว YouTube วันนี้ก็มาเจอสาวจันอีกแล้ว สาวสกลอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็มาชั่งเส้นทำผัดไทย ส่งขาย ทำบ่ทัน มือเปียก มือแฉะ มือไม่ได้แห้งเลย อืม มือไม่แห้งเลยค่ะ <laughs> มือไม่แห้งเลยค่ะ ทำงานในเมืองนอกเนาะ พี่น้อง ขยันมาได้ตังค์อเมริกาน่ะ อืม ช่างให้มันได้ไอ้นี่ไหม ได้นั่นเขา แล้วก็ตัดกระลงกระลำไป มัน มันทำงานแบบจนว่าแบบไม่มีเวลาอัดวิดีโอ ไม่รู้จะเอา เอามือไหนมาอัดวิดีโอ เอาความคิดไหนมาอัดวิดีโอไหม เออ มือก็ทำ ตาก็มองไหม ใช่ไหม มันก็เลย <laughs> ไม่มีเวลาอัดวิดีโอ ก็พูดไปเนาะ อืม ไม่มีเวลาอัดวิดีโอ นั่นแหละ เดี๋ยวเนี่ย จะตาก็มองหาเข่งใส่เนี่ย อืม มองหาเข่งใส่นะคะ มันก็เลยแบบพูดได้ว่ามันไม่มีเวลา พูดได้เลยว่ามันไม่มีเวลา มันทำได้อย่างเดียวแน่เธอละ เป็นขั้นเป็นตอนเนาะ ใช่ไหม ทำได้เวลาเดียว ขยันแล้วมันได้ตังค์เด้ ขยันให้ถูกที่ถูกทาง อืม ค้าขายเนี่ยมันได้เงิน และ และทำให้เร็วด้วย ทำให้เร็ว อืม ทำให้เร็วแล้วมันก็ได้ตังค์ ให้เขาเยอะๆหน่อยแถมหน่อย ว่าสั้น <laughs> แถมหน่อยว่าสั้น ให้เขาเกิน แล้วมันก็จะได้ไม่ขาด เวลาเส้นมันแห้งอะนะ มันก็นั่นไง มันก็นั่นอะไรใช่ไหม มันก็จะแห้ง มันก็จะน้ำหนักมันก็ขาดเนาะ นี่แหละพี่น้อง ไม่ค่อยได้มองหน้ามองตาพี่น้อง <laughs> ไม่ค่อยได้มองหน้ามองตาพี่น้องเลย เพื่อนๆ อืม พี่น้อง อย่างก็ได้เงินหมดแล้วเมกา อยู่บ้านเฮาก็ได้ ใช่ไหม อยู่บ้านเราก็ได้เนาะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้เลย บ้านเราก็ได้ อืม ก็จะให้ดู ว่าทำยังไง เนี่ยถ้ารีบเกินมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มันก็จะอ้า เอ๊ะเครื่องนี้ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ อืม เนี่ยเราก็จะได้ถุงมันถุงขนมเลยนะถุงผัดไทย จะได้แบบเนี้ย อืม แล้วก็แพ็ค ได้เลย ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำงานแข่งกับเวลา อืม ทำงานแข่งกับเวลา มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างใจคิดหรอกนะแพ็คอ่ะ มันก็ไม่ง่ายอย่างใจคิดหรอก อืม มันก็มีบ้าง ที่แพ็คแบบ เออ อันนี้ก็สวยอันนี้ไม่สวยมันแล้วแต่สภาพจิตใจเรา <laughs> นะ เออ แต่เราอยากทำให้อยากทำให้สวยๆนั่นแหละ เนี่ยมันก็ออกมาสวยเห็นไหมปิ้ว ออกมาสวย เนี่ยค่ะ ออกมางาม เดี๋ยวต่อไปก็จะมีโลโก้ติด บอสเพิ่นบอกอย่างนี้เนาะ บอสเพิ่นบอกจังซี่เดี๋ยวต่อไปก็จะมีโลโก้ติดเพราะว่าเราจะได้ขายเส้นเป็นถุงด้วย ต่อไปน่ะ อืม ต้องแพ็คถุงให้มันสวยๆ เดี๋ยวไปหาที่ YouTube ก่อนว่าแพ็คถุงยังไงให้มันสวย อืม ช่าง เส้นก็ซื้อเป็นถุงแบบเนี้ย เออ เส้นสดน่ะ บ้านเราเรียกเส้นสด เมื่อก่อนอยู่ตลาดก็ ขายเส้นนี่แหละสาวจันน่ะ แล้วก็วิ่ง วิ่งแต่เช้า เพราะว่าเขาต้องเอา เส้นก๋วยเตี๋ยวไปขายดิเนาะ สมัยก่อนน่ะ อืม เอาให้ได้สามสิบถุงวันนี้ ถ้ารีบก็ไม่สวย วันนี้เพื่อนถามว่าหนาวเหรอใส่เสื้อแขนยาว ตื่นเช้ามันก็หนาวเนาะเพื่อน อืม ตื่นเช้ามันก็หนาว อเมริกานะ ถ้าไม่ขี้เกียจ โอ้ย เงินแหม จริงๆ อยากทำงานแบบว่าไม่ต้อง ไม่ต้องมีเครือข่ายอ่ะ เราไม่ต้องไปรับผิดชอบอะไรใครเขา มันก็สบาย เนี่ย สวยค่ะ งานออกมาสวยมาก ถ้าเราทำสวยๆนะ เพื่อนข้างหลังก็ ก็ทำไม่สวย ก็ ก็ทำไม่ได้เหมือนเราเนาะ จริงๆ เขาก็ทำไม่ได้เหมือนเรา เขาก็ มันก็โลโก้มันก็จะไม่เหมือนกัน เขาเรียกว่า รูป รูป รูปทรงมันก็จะไม่เหมือนกัน มันก็เออ เอาแบบง่ายๆ simple simple นี่แหละว่ะ จีบๆแล้วก็เอาลงเลยง่าย มันก็ขายง่ายนะ ไม่เสียเวลา ถ้าทำแบบนี้จีบถุงแบบนี้นะ เหมือนขนมเนี่ย เพื่อนๆมันก็ทำไม่ได้เด้ฝรั่งเขาจะไม่มีความอดทนสักเท่าไหร่ อืม นะ ใครชอบก็ติดตาม พูดถึงว่ากดไลค์เนาะ กดไลค์ เพราะว่า YouTube มันก็จะ เปิดการมองเห็นให้เราถ้ามีคนกดไลค์อ่ะ อืม ถ้าไม่มีคนกดไลค์ บางคนไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะ ไม่มีคนกดไลค์ให้เราอ่ะ บางคนก็ดูเฉยๆ เอาต้องกดไลค์ด้วยเหรอ อะไรแบบนี้นะ ก็เหมือนสาวจันเมื่อก่อนนั่นแหละ เอาต้องกดไลค์ด้วยต้องกดอะไรด้วยเหรอ ไปดูเฉยๆไม่ได้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย ถ้ากดไลค์อ่ะ มันก็เป็นคะแนนนะ เป็นคะแนน อืม เป็นคะแนนให้เรา อะไรแบบนี้ อืม ถ้าทำง่ายๆแบบนี้โอเคอ่ะ คนอื่นเขาก็ทำได้เหมือนเราเนาะ เอาลมออก ขากล้องไม่ได้เอามา ไม่ได้เตรียม เอาตามนี้แหละ ไม่ได้ตัดต่อให้มันดูดีดูสวยอะไรหรอก YouTube เอาความเป็นจริงแล้วนี่แหละนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ อืม ให้ดูว่าได้กี่ถุงแล้ว ให้ดู ได้เท่านี้ แต่พับก็เยอะแล้วแหละ พับอ่ะ เดี๋ยวให้ดู วันนี้ผัดไทยสามสิบ สามสิบวันนี้ โอเค เจอกันใหม่ค่ะ